เดี๋ยวเดี๋ยวอัน
นี่มาเยี่ยมพี่ออสครับที่บ้านวันนี้วันเกิดพี่ออสเอ้ยวันเกิดเมื่อวานละมันเกิดเมื่อวานละ
เกิดวันนี้
เกิดเมื่อวานครับ
ที่ซอเจ็ดนะ
ยี่สิบหก ยี่สิบหก
เกิดยี่สิบหก
ครับ
เกิดยี่สิบหก
แต่ว่า ต้อนรับวันนี้พวกเรา เกิดเกิดจริงเมื่อวานครับ คือสะดวกวันนี้ครับ
เกิดยี่สิบหกเท่าถ้าลูกชายประจันเกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ฮะ
เหรอปีกูลลูกชายลูกชายประจันเกิดปีกูลปีสองหกเต้า
จ้ะเวลารอบไหน รอบไหนอีกยังไม่ได้กินข้าวต้มเหรอ
แต่งงานแล้ว
อ๋อพี่น้อยสามถ้วยแล้วนะ
อันยังอยู่ญี่ปุ่น
ไม่
น้อยกินเก่ง ยังไม่ได้
เดี๋ยวบอกจะกินเค้กอยู่นะ
พี่น้อยมันกินเผื่อลูกน้อยในท้อง
พอแล้วแม่พอแล้วแม่พอแล้วพอแล้วแม่
ท้องอ่อนๆท้องอ่อน
ใส่ให้หมดนั่นแหละกินไม่กินไม่หมดเจ้าภาพว่านะ
แม่ถึงเยอะพอแล้วพอแล้ว
ลูกนาปีสองเจ็ดยังไม่ยังไม่ปี
วางลวกได้หนาใส่คนไหน
วางไว้ที่โต๊ะ
ก็กรกฎาเหมือนกัน
มาแล้วเลยเค้กมาแล้วเลยเค้กมาแล้วเลย
ที่ไหน
ไม่ได้เปิด
ปีหนูค่ะเอออันกาถ้าปีหนู
คุยก่อนมาพี่พี่ออนมานี่ก่อน
แต่ลูกสาว
โอ้
เออ
กูสาวมาสายอ่ะ
เดือนเดียวกันแล้วก็ คนละปีเนาะ
ให้แกแล้วแล้ว
อันนั้นถูกต้องนะถ้าถ้าถ้าปีกูนี่นะ
ๆโอ้โหบ้านนี้ จักรยานเยอะ รวย <laughs> บ้านจักรยาน บรรยากาศรอบๆบ้านนะครับ บ้านพี่ออส ขจรศักดิ์
ลูกเบา
ร่มรื่นครับ
ลูกว่าวัดจันทร์กับลูกเบาผมเต้าเดียวกันแต่ต่ำแก่กัน
อันนี้มันธันวาก็จันเป็นคนเดียวไม่ได้เอา ยังเลยไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นจากไป
วางวางกล้องเลย วางก็เป็นไงหนังสือเบาแม่เนี่ยเป็นยังครับวางกล้องหน่อยนั่งนั่งครับ
นะพี่น้องรักหมูเฮานี่นะมันปิ้งน้องกันเนอะอ่า สบายสบาย ปั่นเพื่อสุขภาพเมื่อเต้าเมื่อแก่มันจะได้อายุยืนกันได้
ใครนิสัยไม่ดีเชิญออก พูดเล่น
บางคนไม่เชิญให้ออกนะออกเฉยแล้วเสียใจอ่ะ
นะ
รักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวปิ้ง
เดี๋ยวให้พี่ออสไปเคลียร์
ยันเค้กเสียบไหนเสียบกลาง หรือเสียบกลาง
ไหมอิ่มไหมครับ
ทีมทีม
เดี๋ยวมีเค้กอีกนะครับ
อันเดียวเอาเอา
แบ่งท้องไว้อีกหน่อย เดี๋ยวมีเค้กอีกสองปอนด์
สำหรับเค้กหน่อย
สบายมาก
เก้า
เก้าความเจริญก้าวหน้า
พ่อใหญ่อยู่แล้ว
อันนี้ประจันช่วย
แจ้งมาก่อนแปลงฟันขี่น้ำไปรีบเกิน
โอ้สวยมากเค้ก
ตกจานเสียบตรงไหน
เดี๋ยวก่อน Happy Birthday พี่ชายที่แสนดีจาก เออแด่พี่ออส
ใช่ครับ
ตุ้ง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 อย่าให้บดลเออ
เอาใส่
เดี๋ยวก่อน
อ้าว
อันนี้มันชอบเสียบแล้วมันต้องเสียบเสียบเอง
เออนี่อันหนึ่ง
พี่ศักดิ์ไม่ชอบเสียบ
แม่ถาชอบเสียบ
เนี่ยตรงนี้อ่ะก็พอแล้ว
โอ้จะนั่งนี่พี่หมายจะนั่งนี่เดี๋ยวถ่ายรูปน้องงาม
ไอ้อินไปใหญ่ไม่ต้องซอย
โอ้พอดีเด้
หน้าที่ซอยเป็นของผู้ชาย
อันนี้
ฉันชอบซอย อันนี้ด้วยของขวัญ
เดี๋ยวอันนี้เขาขยับออก
ไม่ต้องแม่
เออยังเอียกอ่ะยังเอียกก็ดีอ่ะน้ำตาน้ำตา
ทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ
อาที่รักว่าตัวจะเอามีดอาที่รัก
อ่ะเปิดเลยเดี๋ยวก่อน
อาที่รักอาที่รักพอไปเล่นกับเล่นแล้วมันมีอย่างของแท้อย่างเสียงอะอาที่รัก
เดี๋ยวเอาเพลงกอยหลวงวางสแกนเลย
แล้วเดี๋ยวนี้คืออวยพรก่อนเนี่ยมันจะเงาปิ๊กเยอะเลยเนี่ยฟังกันนะเลยถึงเงาปิ๊กเยอะเลยเนี่ย
ช่างช่างคน
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปคนเดียวไปคนเดียวไปคนเดียว
อยู่โบสถ์ใกล้ๆครูสันสีน่ะตรงข้ามบ้านครูสันสี
โบสถ์โบสถ์ผมโบสถ์กูเสือครับ
ตรงข้ามบ้านครูสันสีเอ้ยครูสนิทอันนั้นครูสนิทครูสันสีค่ะ
คนไหนครับ ผู้สันสีเอ๊ะโบสถ์โบสถ์สันติสุขนะครับ สันติสุข มีพี่พิมพ์ พี่พิมพ์รู้จักครับ พี่พิมพ์เป็นพยาบาลแมคคอมิกครูก็มีจัดหลายคนเหมือนกันเกษียณไปจัดหลายคนแล้วครับ
พี่น้อยไปค่ะ
โกโกจะนั่ง
เดี๋ยวก็ถ่ายรูปจะได้เห็น
แดดสองหน้ากะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฟังเดี๋ยว
เหมือนไหนวะเหมือนรวย
ย้ายย้ายจองจอง
ป้อมอ่ะเหมือนป้อม
มันจบเลยนะ
จ้ะ
เนี่ยตา
โอ้บักคอยบักคอย
งานบินเนี่ย
จุดนะจุดนะจุดเลยค่ะ
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวสิ
รอคำสั่งอ่ะ
เอาไป
เอาซ้ายพอขวาพอนะจะออก
ทบทบครับ
ห้องขบรบมามามา
เออแล้วแผนนั่งนี่เนี่ย
อันนั้นเก๋นะกะนั่งอย่างนี้แหละ
ครูใหญ่จุ๊บไม่ได้คือคำสั่งเพื่อ
มาประยุทธ์มา
จุดคู่จุดเทียน
กำยังไม่ได้สั่งเลยอ่ะ
ตัวประจุดนี่อย่างไรจุดหาจุด
นะจุดเอาค่ะ
เดี๋ยวก่อนเตียนไปไหน
ใครจุด
เตียนไม่ได้หรอ
เอาเตียนแหมอันน่ะ
โอ้แล้วมีไหนกองเออเงินในตัวนี่เปียกมันคนเดียวเลยสามสิบปลายแล้ว
เออสามสิบแปดมาฟังกันไม่ว่าลูก
เดี๋ยวไปเอาไฟอยู่
ทำงานสนามบินไปขึ้นเครื่องบินไปหาน้องมาขึ้นไปที่ไหนอ่ะ
คนมีไฟ
โอ้ที่เล่นเนี่ย
นี่คนมีไฟ
ในกระเป๋า
มันมีไฟสูบบุหรี่สักคน
โอ้เดี๋ยวพี่ไปแค่ถูกที่
เดี๋ยวกันอันที่เอาไป
ใช่อันนั้นไม่ดี
มันต้องว่าคนสูบบุหรี่ยังบอกพกไฟแช็กครับ
เชิญครับเชิญ มามาพี่พี่น้องรักเชิญ เจ๊เป็นคนจุด เจ๊เป็นคนจุดเดี๋ยวมันจะเป็นคนดับ เชิญนั่ง พี่น้องรักเชิญนั่งก่อนทุกคนพร้อม
ใจพร้อมขาพร้อม
เดี๋ยวผมผมผมจะเกริ่นไปเรื่อยๆเนอะ วันนี้นะครับเป็นวันเป็นวันดีดีเดย์เนาะ ความสุขของฉันพี่ฉันน้องพี่พี่น้องๆที่มาป้ากัน บางทีบางอย่างเฮามาจูนหากันเจอแล้วนะครับ ถึงเปิดถึงเฮาเนาะ ปรากฏว่าสายต้นยางเนี่ยเป็นสายพี่สายน้องทั้งนั้นไปทางใดก็รู้จักกันหมดเลยนะ เจ๊จงจันทร์เป็นรักเนอะนี่นะ แล้วพี่ออสพี่ออสขจรศักดิ์เขาเป็นรัก เปิ้ลเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือครับทั้งสองท่านเลยครับเปิ้ลเป็นที่ มิตรไมตรีของเราเดี๋ยวนี้มันเป็นวันวันนี้เดย์วันนี้เป็นวันวัน เฮาเฮาคิดว่าวันคล้ายวันเกิดของเปิ้ลเนาะของพี่ใหญ่เฮา พี่ออสขจรศักดิ์ครบรอบ
ยอดไปสองสามวัน
อ้าว
สี่สิบ
จริง
หวยออกหวยออก
เออนะ เดี๋ยวนะครับวันนี้
สี่สี่อย่าห้องน้อง
วันนี้กว่าจะเป็นกว่าจะเป็นวันนี้ได้นะครับเป็นวันมิ่งมงคลนะครับเฮาครบรอบเฮาขึ้นตึงกับเปิ้ลวันนั้นเปิ้ลมีของน้องลาจารุพรนี่เปิ้ลก็เป็นเจ้ากี้เจ้าการนึงเฮาวันนี้เฮาก็ร่วมแรงร่วมใจร่วมสามัคคีกัน พร้อมเพรียงเล็งหน้านะครับกลุ่มจักรยานนั้นมีด้วยกันสิบสี่สิบสามสิบสี่คนนั่นนะหมุนนี่ไผ่มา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 ร่วมมามาร่วมกับเฮา เฮาจะมีสมาชิกใหม่ขึ้นมาแถมเรื่อยๆก่อนที่เฮามีน้ำใจต่อกันนะครับทุกคนมีน้ำใจเพื่อนมีน้ำใจเฮามีน้ำใจเฮาก็วันนี้ก็เป็นวันดีของเฮา ทุกคนเราพร้อมกันเจ๊จงจันทร์กล่าวคำอวยพรให้คนหน่อยเนอะ
เจ้า สวัสดีเจ้าพี่ออส ในนามของจงจันทร์แต่เดี๋ยวก่อนให้น้องๆอู้จงจันทร์อู้ก่อนนะ ขออวยพรให้พี่ออสพี่ชายที่แสนดีขอให้มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์
พร้อมกับภรรยาสีภรรยา
ค่ะค่ะ แล้วก็ขอให้บัจเจบประจงขอให้ร่ำรวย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 ตลอดปีและตลอดไปนะเจ้า อ่าต่อไปเชิญคนต่อไปค่ะ
เจ๊ไหมเจ๊ไหมหน่อยเจ๊ไหม
หนูหนูหนูก็ยินดีมากที่ได้รู้จักพี่ออสนะคะมีความสุขมากเลยพี่ออสเป็นพี่ที่ดีมากกับน้องๆทุกคน ดูแล take care แล้วก็ไม่เคยมีพี่ชายแค่รู้สึกปลื้มใจมาก ขอพี่ออสมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ค่ะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
เจ๊ติ๋วต่อ
ขอให้พี่ออสมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อย่างอีกอย่างอีกอย่างอื่นมีอีกเยอะแยะ
อย่างดีอ่ะ
เยอะแยะ
ไปกันทุกวันทุกวัน
ไปปั่นจักรยานด้วยกันทุกวันนะคะคุณน้องรักด้วยนะคะเชิญค่ะ
พี่ศักดาพี่ศักดา
ขอ
เอานักๆยาวๆ
ความสุขเนอะขอฮักกันคนนี่นะห้าคนนะ แล้วก็ขอเออค้าขายร่ำรวยขายเกียรติคักมันมากๆขอโชคดีครับ
น้องล่าน้องล่า
ขอให้พี่ทั้งสองขอให้ความสุขทั้งคู่เลยนะคะ
เอาพี่สมัย
อวยพรมาหมดแล้วนะ
เอามามาเอาหมดเลยเอายาวๆไป
ของมีสันติสุขในชีวิตตลอดไปเลย
นี่ เป็นพรที่ดีมาก
กอกู้
ครับ
นี่พี่ใหญ่
ยาวๆเนอะ
สองคนนี่ได้อยู่กัน เมินๆหน่อยอยู่กับเมินๆอยู่กันถึงเท่าถึงแก่ แล้วก็ รู้สึกว่า มี ความมั่นคงในชีวิต แล้วพี่ออสนี่ผมรู้จัก อันก็บ่เมินเนาะแต่ที่ผมประทับใจนะพี่ออสนี่เวลาถ่ายรูปมันยิ้มงาม
แล้วก็น้ำแสดงน้ำใจไม่ตี
ไม่ไม่ใจไม่ตีเป็นคนเรียบร้อย
อารมณ์ดีใจเย็น
เออดีดีมากๆเลยอ่ะ
เมื่อก่อนก็ถ่ายไม่ค่อยยิ้มเราก็ใจบอกให้ยิ้มก็เลย
ถ่ายรูปต้องยิ้มให้ไม่ฟัน
ยังปากน้ำ
พี่ออสนี่ตอนหนุ่มๆนี่ไม่ได้รอนะรอขนาดเลย
โอ้เอาเสื้อลง
ได้หรอก
ยังผมมาได้อวยพรเด้อ
เจ็ดแว่น
อ้าว ในนามของผมช่างน้อยในผู้นำกลุ่มจะว่าต้นๆก็ใจจะว่าปลายๆก็ก็ใจ วันนี้ พอมาถึงวันนี้เป็นวันที่ถ้าเป็นตางวันเวนี่เลี้ยวโค้งบัดได้เลี้ยวกลับบัดได้ เราต้องเราต้องลงลง เอ่อลงร่มแรงร่มใจกันต่อไปสืบเนื่อง ในปณิธานสารฝันว่าสุขภาพดีบะหมี่ขายถ้าอยากได้ช่วยกันปั่นช่วยกันทำเนาะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาถึงที่เนี่ยบ้านเปิ้ลหอเปิ้ลเฮือนเปิ้ลเปิ้ลสมบูรณ์ทุกอย่างทั้ง สุขภาพกายสุขภาพใจทั้งครอบครัวเปิ้ลเปิ้ลพร้อมทุกอย่าง อย่างขาดอย่างเดียวก็คือออกกำลังกายเนื่องต่อไปเนาะทุกอย่างมันเป็นมิ่งมงคลนะครับที่เปิ้ลคือโอกาสเฮาได้มาทำพบปะวันนี้เนาะเฮาก็เลยแสดงความยินดีร่วม ส่ง Happy Birthday ให้เปิ้ลทุกคนเข้ามาเนี่ยมาด้วยใจกับทุกคนวางแผนไว้เป็นเจ็ดวันแล้วนะเนอะ <laughs> เลยเป็นวันนี้นะครับคุณคิดว่าจะเอาอย่างให้เปิ้ลดีเปิ้ลว่าเอาไอ้ซักอย่างของน้ำใจมาหาเปิ้ลกระปองประเดี๋ยวนี้น้ำใจของทางเฮาลิงลู่มาหาเปิ้ลทุกสิ่งทุกอย่างทำมาด้วยใจครับบางคนก็นอนมารับคุดจูคิดเกินคืนยังมารับเพื่อ <laughs> ก็เลยเป็นวันนี้ทุกคนพร้อมใจเนาะเดี๋ยวนี้เจ้าภาพก็จะกล่าวกล่าวคำของ
น้องขอเนี่ย
น้องคำกำ
อ๋อครับก็ในฐานะน้องสุดท้ายในกลุ่มน้องสุดท้องในกลุ่มก็ขอให้พี่ออสมีความสุขในในวันคล้ายวันเกิดปีนี้นะครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับขอขอองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงสถิตอยู่แล้วก็ขอ อวยพรให้ครอบครัวพี่ออสมีความสุขตลอดตลอดตลอดไปนะครับ ครับเอเมนครับ
ขออีกนิดนะ ของขวัญเนี่ยมันมันมันได้จากอะไรรู้ป่ะ
ครับ
พี่ออสโทรมา บอกไม่ต้องมีของขวัญถ้ามีของขวัญอยู่หน้าบ้านนู่นไม่เข้า
ใช่ บอกไม่ให้เข้าบ้าน
คำเดียวเลยจบเลย
เลย
แนะนำพี่ออสกับกับพี่นงรักกล่าวความอวยพรอย่างก็ได้คนละคนคนละกรรมสองกรรมนะเอาพี่ออสก่อน
ครับขอบคุณน้องๆก็ขอบคุณพี่ไหมพี่กู้แล้วก็น้องๆทุกคนที่มาอวยพรวันนี้ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดที่สุด มีความสุขที่สุด ได้เห็นหน้าทุกคนในกลุ่มครบ ก็ขอคำอวยพรที่น้องๆให้พี่ๆน้องๆให้มาจงสะท้อนกลับไปหาทุกคนที่มีความสุขด้วย
พี่น้องรักด้วยครับอ่ะบอกมา
ขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรด้วยกันเนี่ยเนาะก็ขอให้มีสุขภาพที่พึงประสงค์ต้องการเนาะคือสุขภาพดีบริการ
จ้า
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย
ค่ะ
แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ขอแถมท้ายแถมน้อยเนอร์ทุกคนเราเราพร้อมพร้อมเพลงเลี้ยงหน้าวันนี้นะครับ ด้วยแรงแรงบุญกุศลที่พี่ออสกับพี่นงรักเปิ้ลให้โอกาสเฮาเนาะเฮาก็นำมาทำความทำความเข้าใจเปิ้ลถึงเปิ้ลถึงเฮาเนาะสิ่งที่มันผ่านๆมานี่มันมีหยังสักอย่างอะเพียงแต่ว่าเฮาจูนหากันมาเจอเดี๋ยวฮะจูนหากันเจอแล้วเนาะใช่โยใช่โยใช่โย
โยโย
พี่ออสเป่าเทียนหน่อย
เทียนจะละลายแล้วเจ้า
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานในใจ
Happy Birthday พี่ชายที่แสนดี พี่ออส
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่าเดี๋ยวดึงออกก่อน
เดี๋ยวดึงออกก่อนค่ะ
อ่า
ตรงนี้ฟ้าฟ้า
To you. Happy birthday to you.
จัดให้คนอื่นเขาไม่คิดว่าคนอื่นจะมาจัดให้ตัวเอง
พี่พี่พี่น้องรักพี่น้องครับเดี๋ยวผมจัดคนเดียวเนาะพี่ติ้วพี่ติ้วจัดกันหน่อยพี่น้องรักพี่น้องรักมานี่แม่นี่มาอะไรนี่ไม่อะไร
พี่นงรักนี่หัวโจกนะเนี่ย หัวโจกในทีมนะเนี่ย
นั่งก่อน
วางแผนจัดงานให้คนนู้นคนนี้เนี่ยให้น้องๆเนี่ย
มีเสียง
ว่าลูกแม่จะไปเอาชิ้นใหญ่นะ
แบ่งเต้าๆกันเลย
อันนี้
ข้าวแล้วนะกินข้าวแล้วนะ
มาแล้วว่าจะต้น
To you. Happy birthday to you.
เยอะเยอะ
ถูกต้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนภาคทัน เดี๋ยวโดนภาคทันเนี่ยมาเต้น
ปากำ
ได้ยินเพลงไม่ได้ตอนนี้
โอ้เป็นน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาช้อนกาแฟ
น้ำเป็นน้ำ
งานพี่ออสนี่ใครเป็นหัวโจกเนี่ย
งานพี่ออสเหรอใครหัวโจกวะ
เจ๊ไหม เจ๊ไหม
ออสเล็กไม่เหรอ
ออสเล็กสิ
ฮะ
ออสเล็ก
ตายเดี๋ยวโดนย
หัวโจกอย่างนี้ดี
พี่ออส
พี่ออสนั่งพี่ออสนั่งเลย
พี่ไหมพี่ไหมพี่ไหมพี่กู้มา
ครับครับ
มา
มานั่งด้วยกันไหมมา
กูไหม มาห้องเฮียห้องอะไรดูป่ะ
พี่กู้นั่งก่อนพี่ไหมนั่งก่อนพี่ไหม
อันใหญ่แบบไปกิน
นั่งก่อนไม่เป็นไรนั่งนั่งเป็นเป็นคู่
เอามาผมมันหนักหนักเบา
โกโกโกรับกันโก
ไงน้อย
นั่งนั่ง
ำน้อยหลังกำเล่มเล็บเนอะ
ตอนไหน
จะพาม
ครับแบ่งครึ่ง
เขาขายเหรอเขาตัวนะ
นี่ของคนมีนี่เลยเหรอ
เออเอาเขาตัวนั่นน่ะ
เอาเอานี่ชิ้นน้อย
เอาเนี่ยของพี่ชิ้นน้อย เอาให้เป็นน้องรักไป
สาม
ยิ้มทำไม
เอาน้อยเดียวนะจ๊ะ
ออสซี่ทำนะ
ไปมาค่อยมา แหม
ใจ
น้องไล่ไม่ได้กินเลย
ไง
อันนี้น้องล่าน้อยไปอันนั้นอันนี้น้อยไปหน้ามันชอบ
น้อยบอกใหญ่เลย
ใหญ่เลยเนาะ
ช่างน้อยไปไหนเอานี่ก็ช่างน้อย
น้อยไปเนาะ
ยังยัง
พี่ออสนั่งพี่ออสนั่ง
มาเลยมาเลย
พี่ออสทำอะไรออสนั่งเลย
ของช่างน้อยอยู่ไหนจ๊ะ
มาเอาถ้วยมาแหม
เดี๋ยวกินข้าวต้มอยู่
ถ้วยมีไหม
ทำไม
ใส่เนี่ยใครกินอีก
พอละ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 
อ่าเป็นไล่ยากเย็นได้ไง
โอ้โหอย่างนี้หาไม่ได้
น่ะลืมผมไปคนแล้วเนี่ย
ไงนั่นไง
ฮะ อ๋อ นึกว่าที่เหลือ นึกว่าที่เหลือ
ปีนะ
อันนี้อาจารย์นี่
เนี่ยแฟนพี่ฮอตเอาไม้ใบหนึ่ง
โอเคพอละเดี๋ยวกินเค้กก่อน